เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ วันนี้เราก็มองว่าภาพตลาดนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะปิดบวกไปได้ถึง สิบเอ็ด จุดนะคะ แต่ถ้ามาดูในช่วงท้ายเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนตัวลงนะคะ จนกราฟราย หกสิบ นาทีที่ลงให้ดูเนี่ยเป็นกราฟแท่งเทียนเป็น shooting star นะคะ คือว่า มีโอกาสที่ยังปรับลงอยู่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อวานพยายามทดสอบแนวต้าน หนึ่งสองหนึ่งสี่ นะคะ ก็ยังไม่ผ่านนะคะ โดยที่เวลาปิดก็ปิดต่ำลงมาด้วย ก็ยังมีโอกาสในการที่จะแกว่งตัวผันผวนอยู่นะคะ เราก็มองว่าช่วงนี้เนี่ย น่าจะยังเป็นการเหมือนกับว่าเงียบเหงาต่อไปนะคะ เพราะว่าในขณะที่เครื่องมือในกราฟรายวันเนี่ยก็เริ่มกลับขึ้นมาในเขต overbought อีกรอบด้วยนะคะ ก็ยังน่าจะตลาดน่าจะแกว่งอยู่นะคะ โดยเรามอง แนวรับไว้ที่ หนึ่งสองศูนย์สี่ กับ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็คือแนวต้านเดิมที่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ ซึ่งถ้าหากผ่านไปได้ก็ยังมี หนึ่งสองสองศูนย์ อีกจุดหนึ่งซึ่งมองว่าตรงนั้นก็น่าจะมีแรงขายทำกำไรออกมาเช่นเดียวกันนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวสุภาลัยนะคะ เมื่อวานนี้ก็เห็นนิ่งๆอยู่ตลอดวัน แต่จนสุดท้ายช่วงปิดนี่ก็ขยับขึ้นมาปิดที่ราคาสูงสุดของวันได้นะคะ volume ก็เริ่มหนาแน่นนะคะ ราคายังไม่ขึ้นมากก็คิดว่าน่าจะมีupside ขึ้นไปได้อีกนะคะ เรามองแนวต้านไว้ที่ประมาณ สิบหกบาทห้าสิบ ถึง สิบเจ็ด บาทนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า แล้วก็ สิบห้าจุดสาม ค่ะ ถัดมาจะเป็นตัว เอส ซี บี นะคะ ตัวนี้เนี่ยเครื่องมือระยะสั้นกลับมาให้สัญญาณซื้อ แล้วก็แรงเหวี่ยงไม้สุดท้ายทำให้ขึ้นมาปิดที่ราคา high ของวันได้นะคะ ก็มีโอกาสทดสอบ บริเวณแถวๆจุดสูงสุดเดิมนะคะที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทห้าสิบ นะคะ แล้วก็ขยับขึ้นไปได้นิดหน่อยนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ได้ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด cut loss ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ ถัดมาจะเป็นตัวลานนานะคะ เมื่อวานก็ขึ้นมาดีทีเดียวนะคะ เครื่องมือระยะสั้นให้สัญญาณซื้อ ขณะที่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็กลับมาอยู่เหนือ Zero Line แล้วก็ Signal Line Signal Line ได้นะคะ ก็ถือว่าแนวโน้มดีนะคะ มีโอกาสปรับตัวขึ้น เราก็มองแนวต้านตาม Trend Line ไว้ประมาณ สามสิบสอง บาท แนวรับจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทสลึงนะคะ แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นตัว Perfect นะคะ ตัวนี้เนี่ย สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ดีเลย ปิดต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สิบ แล้วก็เครื่องมือระยะสั้นส่งสัญญาณขาย แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยอ่อนค่าลงนะคะ คาดว่าราคาจะลงต่อตัวนี้เนี่ย เราก็แนะนำว่า มีอยู่ก็ควรจะปล่อยออกมาก่อนนะคะ แล้วก็รอซื้อกลับเมื่อมีสัญญาณอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย ยังไม่ได้ให้แนวรับไว้นะคะ คิดว่ารอสัญญาณกลับมาค่อยดูอีกทีดีกว่าค่ะ ปิดประชุมในส่วนของเทคนิคค่ะ